สวัสดีครับ
เอาไข่ไก่
ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
ส่งตัวนี้เลยจ้ะ
ครับ ปู่กินข้าวนะครับ ปู่กินข้าวกับอะไรปู่
แกงหวาย
ปู่บอกว่ากินกับแกงหวายครับ
ของโปรดประโยชน์เยอะ
แซ่บวะปู่
กินบันไดกระแซบ
แซ่บ
ปู่ว่าแซ่บวะ
แซ่บอะไรบ้าง
ปู่กินข้าวแล้วสิได้กินยาครับ
เดี๋ยวยาย
เข้ามาอร่อยนะ
เดี๋ยวยายมากิน
ผมบอกเรากินมั้ง
ยัง เออ
ปู่กินข้าวอยู่ครับ
เพิ่นกินกาแฟเมื่อกี้นะ
ไม่วันกับลูก
มันดึก
มันยังใครอยู่ได้ ยามนี้ถ้ายามฝนนี่เอ้ย
เอา
บ่หลายปานใดดอกยาม เสร็จหรือยังแม่เสร็จยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขารอเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเงารอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงไปเข้า
แปดโมงนะแม่นะ เผื่อไปถึงโน่นก็เย็นเย็นมืดหน่อย
ขับเร็วๆขับรถ
โอ้
ถนนโล่งๆนั่นก็เหยียบเลย
เดี๋ยวเจอกล้องจับความเร็วก็เตรียมตัว
น้องซ้ายอยาก
เดินทางไกลนะครับ
พายเอาเขาอุ้ยกินเขา
นี่ก็ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายปู่กินข้าวอยู่
เงินเขาก็ได้น้ำเขาหรอ
ฮะ
แต่เงินเขาไม่ชื่อ
มันเพิ่งนั้นพอเข้าอยู่
ฮะ
เข้าอยู่มันเข้าบ่หลาย ค่อยเป็นค่อยไป
ประเทศใหม่
เออได้สำใดก็เอา
เขาขอหลาย
เออถูก บ่าวโน่อาจจะได้หลายพอ เพราะว่ายอดวิวเยอะ คนดูเยอะ
มันไม่ได้หรือบ่ได้
สร้างได้แล้ว ได้แล้วพอสร้างได้แล้ว
เอาจะบอกแบบนั้นเพิ่นได้ยินเพิ่น
มาได้ยินก็ได้ยิน
มันบ่ได้เว้านั่นเนาะเพราะว่ากันซื่อๆเนาะ
อ๋อน้องเอฟซีฟังบ่ได้หน่อยหลายๆกัน
บ่เลยก็เว้าแค่นั้นซื่อๆบ่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่เนาะ เออ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ